Alvarez สามรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในงบ สองหมื่น กลางๆนะครับใครที่ไม่อยากตกขบวนไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีอาชีพหรือศิลปินใช้ออกงานครับต้องดูคลิปนี้ครับ สำหรับนักดนตรีกลางคืนหรือผู้ที่ประกอบอาชีพนักดนตรีเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าจะรับงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยวิธีเลือกกีตาร์ในการไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น สาม ประเด็นหลักๆนะครับผมหัวข้อที่หนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่ประกอบอาชีพนักดนตรีนะครับคือราคาต้องไม่สูงเกินไปครับเราสังเกตนะครับนักดนตรีอาชีพจะไม่ค่อยมีกีตาร์แพงๆเพราะว่าเราจะต้องใช้กีตาร์ที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ต้องดูแลง่ายๆครับราคาต้องไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณภาพและการประกอบงานและก็เสียงที่ได้มาครับข้อที่สองนะครับงานคอคือสัมผัสด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการเล่นเมื่อไหร่ที่เราต้องเล่นงานอีเวนต์นานๆนักดนตรีอาชีพนะครับเราเล่นไม่ใช่แค่สิบห้านาทีหรอกเล่นเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นงานคอต้องดีครับต้อง save มือเราด้วยครับและนั่นคือปัจจัยที่สองครับนอกจากสัมผัสที่ดีนะครับงาน fret และงานเคลือบคอสำคัญมากครับการที่เราเคลือบคอให้มันลื่นไหลเล่นได้ทั่วคอเนี่ยถือว่าสะดวกในการเล่นรวมไปถึง fret ที่ไม่คมและเป็น fret ที่เอื้อต่อการกดไม่ต้องใช้แรงมากนี่ถือเป็นปัจจัยหลักในการแสดงดนตรีในระยะยาวๆครับ ข้อที่สามนะครับหน้าเวทีจริงเป็นเรื่องของภาคไฟฟ้านะครับย่านที่ครบนะครับไม่เป็นเสียงย่านเบสย่านแหลมแล้วมีตัว phase เพื่อจะได้ค้นหาย่านความถี่ที่มันพอดีตัวนะครับที่สำคัญต้องมี tuner ด้วยเพราะว่าการเล่นดนตรีเนี่ยจะต้องตั้งเสียงให้ดีครับรวมไปถึงแบรนด์ที่ผมชื่นชอบที่สุดก็คืออะไรไหม LR Baggs ครับ กีตาร์ที่เพื่อนๆได้เห็นมาสามตัวเมื่อกี้คือเป็นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Alvarez นะครับจะเป็นรหัสเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบใครที่เป็นแฟน Alvarez จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น top เป็น Sitka Spruce ก็ Back and Side จะเป็น Rosewood ครับโดยปกติแล้วนะครับ Artist Series เนี่ยจะไม่มี Rosewood นะครับมันจะเป็นแต่ Elite ขึ้นไปแต่ความใจดีของ Alvarez ครับก็ได้นำ Rosewood มาใส่ในรุ่นของ Artist Series ครับก็สัมผัสง่ายขึ้นได้ไม้ Rosewood ด้วยครับทั้งสามรุ่นของ Alvarez รุ่นใหม่เนี่ยนะครับไม้หน้าจะเป็น Solid Sitka Spruce A บวกนะครับ Back and Side เป็น Rosewood Fingerboard แล้วก็ Bridge เป็น Rosewood ครับ Alvarez Artist Series รุ่นใหม่นี้นะครับมีสามทรงนะครับมี GA ซึ่งจะให้สไตล์เป็นโมเดิร์นและเล่นได้กว้างไม่ได้ตีคอร์ดหรือว่าจะเป็น picking ก็ถือว่าดีมากนะครับ OM เนี่ยแน่นอนครับคนที่ชอบกีตาร์กระทัดรัดแล้วก็เสียงพุ่งๆก็ต้องเป็นทรง OM ครับรวมไปถึงทรง Parlor เนี่ยถ้าเราดูเป็นกีตาร์วินเทจเริ่มต้นนะที่เล่นบลูส์นะครับก็จะใช้ทรงนี้เยอะโดยเฉพาะ Parlor เขาเป็นสิบสอง fret ซึ่งเป็นกีตาร์ที่ผมชอบเสียงมันโฟกัสแล้วมันก็แบบพุ่งเข้าหูดีมากเบสอาจจะไม่เยอะด้วยตัวนะแต่ว่าความเป็น character ของเขาเนี่ยอยู่ชัดเจนมากครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับอยากจะบอกนะครับว่าทรงที่เป็นแบบ traditional เลยคือกีตาร์สิบสอง fret ทรง Parlor หัวต้องเป็น slot head ครับใครที่ชอบหน้าตาแบบนี้นะ ปล่อยผ่านไม่ได้ครับสำหรับ Alvarez Artist Series รุ่นใหม่เนี่ยนะครับมากับไม้หน้าที่ผ่านการ เอ ที อาร์ หรือว่า Torrefied การทำให้มันแห้ง ก็เอาความชื้นออกเสียงไม่ได้พุ่งเสียงเปิด เป็นเหมือนกีตาร์ที่แบบถูกเล่นมานานตั้งแต่วันแรกที่คุณได้เล่นนะครับสำหรับแฟนๆของ Alvarez นะครับแน่นอนครับคุณต้องรู้อยู่แล้วว่า Bi-level Bridge เนี่ยเพื่อลดการฉีกขาดของ Bridge เนี่ยเพราะแรงดึงมันเยอะนะครับเขามากับเขาเรียก signature ของเขาเลยแหละ แล้วก็รวมไปถึงข้างใน bracing ที่เป็น เอฟ เอส ซิก ครับผมก็คือการ forward shift ของ bracing นะครับมันจะขยับเข้ามาใกล้ตรงสาวโหมากขึ้นถ้าคือถ้าเราอยู่ตรงนี้การสั่นมันจะน้อยใช่ไหมเธอมาตรงนี้มีพื้นที่ในการสั่นผลิตเสียงได้ดีขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ฟังเสียงไปแล้วเนี่ยสำหรับแบรนด์ Alvarez เนี่ยผมก็ใช้อยู่แล้วผมก็มีความชื่นชอบอยู่แล้วนะ เนื่องจาก Alvarez รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ Artist Series เนี่ยเขามี สาม ทรงให้เลือกครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีทางเลือกที่มากสำหรับคนที่อยากจะเอา Alvarez ไปออกงานครับคนที่ชอบตีคอร์ดเกาแบบครบจบก็ GA จัดไปครับคนที่ชอบแบบสไตล์ตัวเล็กๆเท่ๆ OM แน่นอนครับคนที่ชอบแบบว่า Slot Head สิบสอง fret Parlor ครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าชอบแบบไหนเพราะว่าแต่ละตัวที่เขามาเขามากับสเปคที่คุ้มนะในราคาที่แตะได้ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยผมว่ามันในในทางเลือกนี้ผมก็ว่าน่าสนใจนะเราได้ Sitka Spruce A บวกนะครับ back side เป็น Rosewood มีภาคไฟฟ้า LR Baggs ที่มี tuner ในตัวด้วยจบแล้วครับทุกเวทีเลยอันนี้อยู่ที่ว่า เพื่อนๆชอบแบบไหนผมเป็นแค่คนนำเสนอเพราะนั้นการตัดสินใจอยู่ที่คุณเองนั่นแหละครับโอเคครับเสียงของผมเนี่ยเป็นแค่เสียงแค่สะกิดเตือนเฉยๆว่ามีของใหม่ดีๆมาแล้วแต่สุดท้ายแล้วเสียงหัวใจเพื่อนๆนั่นแหละจะเป็นคนบอกตัวเองว่าจะต้องไปที่ Cin Guitars ทุกสาขาเพราะว่าตอนนี้มาครบแล้วนะครับให้ไปลองเล่นเองแบบว่า touching เป็นยังไงคอเป็นยังไงเสียงที่ยินเป็นยังไงถ้าถูกใจก็จัดกลับบ้านไปเลยครับและส่วนอยากจะฟังรุ่นไหนกีตาร์ตัวไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกอย่างรายละเอียดอยู่ใน description หมดแล้วครับฝากติดตามในทุกช่องทางของ Cin Guitars ด้วยนะครับผม